เปิดตัว หมูกรอบ และลูกสาวกะเพรา เจ้าข้าวตู หมาลูกครึ่ง
ลูกเสี่ย
อีสาน
ลูกเสี่ยทุเรียน
อยุธยา
ลูกเสี่ยสวนทุเรียน
เอ๊ะ กะเพรานี่ขอนแก่นหรืออยุธยา หมูกรอบ สัมภาษณ์หน่อยพี่หมูกรอบ อย่ามองแรง อย่ามองแรง แฮะ พร้อมยัง ฉันจะเริ่มทำคลิปเธอนะ อันนี้
เฮ็ดยูทูบมันบ่
ข้าวตู ด้วยสรีระของโกลเด้นนะครับ ก็เลยเป็นพันธุ์กล้ามเนื้อ อ่อนแรง เกือบเดินไม่ได้ตอนเด็ก แต่ได้รักษา ก็กลับมาข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งไม่ได้ อันนี้พระเอกเรา พระเอกเราชอบมองแรง อายุเท่าไหร่ หาว หาว มีความกังวล หมาหาวคือหมากังวล อายุ 6 ขวบ เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงคนกำลังตัด หมูกรอบ หมูกรอบ โอ้ เอาแม่เก็บจานมาแล้ว อีกตัวหนึ่งนางเอก กะเพรา
เรามาแล้ว
กะเพรา ว้าว ว้าว โอ้ย กะเพรากับหมูกรอบนะครับ ติดตามชมคลิปต่อไป